สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมอยู่ที่เอเชียทิกนะฮะ ว้าว ติดไฟใหม่แล้วนะฮะ แสงสีตระการตาเลยนะครับท่านผู้ชม คราวนี้ติด แบบ เป็นแสงสีแล้วนะฮะ สวยงามมากครับ ว้าว บอยบอยนะฮะบอยเขมร บอกว่า 10 ปีนะ เขมรจะตามทัน ตามเมืองไทยทัน บอยมาดูนี่บอย นะครับ จะถ่ายให้ดูเนี่ยครับเพราะว่า เมืองไทยนี่ตรงนี้เข้าฟรีนะ ข้างบนเนี่ยเข้าไปเดินฟรีๆเลย วันนี้เป็นวันที่ 25 กันยายนนะพ.ศ. 2568 ว้าว สวยมาก นี่เห็นไหมบอย เครื่องเล่นใหม่เนี่ยเขากำลังสร้างเนี่ย สูงมากเลยบอย โอ้โห นู่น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  โอ้ 40 ชั้นได้มั้งตึกอะ ความสูง ครับ โอ้โห นี่ติดไฟนะตระการตามากเลย เมื่อก่อนมาเป็น ไฟนีออนธรรมดานะฮะเป็น ไฟไม่ได้เป็นแสงสีแบบนี้นะ ตอนนี้ติดแล้ว สวยมาก นี่ปลูกดอกไม้ในสวน โอ้โห สวยมากครับ ว้าว ตอนนี้เปลี่ยน จากตอนนั้นไปเยอะเลยฮะ ไม่ถึง 2 อาทิตย์นะครับผมเปลี่ยนไป โอ้โห ดูผู้คนนั่ง ชมบรรยากาศเล่นๆนะ โอ้โห นี่นี่ไอ้บอย มาดูนี่ มาดูนี่บอย บอย บอยเขมรครับ บ้านคุณมีแบบนี้ไหมเนี่ย ถ่ายมาให้ดูหน่อยนะ เรือดินเนอร์แบบนี้ นะบอยเขมรนะ ถ่ายมาให้ดูหน่อยนะ ว่าเรือดินเนอร์ที่เขมรเป็นแบบไหนนะ นักท่องเที่ยวชื่นชอบ แบบนี้หรือไม่เสียงสวนเสเฮฮาแบบนี้หรือไม่นะครับ ขอให้ บอยนะบอยเขมร ถ่ายมาให้ดูหน่อย ว่าเป็นเรือดินเนอร์ของเขมรเป็นยังไง มีความสุขแบบนี้ไหมนะฮะ ฝากถึงนะ นี่เรือดินเนอร์ระดับโลกเขาต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ปูปูปลาปลาเหมือนของกัมพูชานะ ที่จะเป็นแสงสีเฉยๆนะแต่เป็น ยังเป็นเรือโครงไม้อยู่ ด้านในติดแอร์ด้วยนะบอย ดูบรรยากาศครับเมืองไทยเป็นยังไงครับสวยมาก ร้องเพลงกันมีความสุข ด้านนู้นก็สะพานพระราม 3นะครับ เป็นไงบอย เห็นแล้วตะลึงไหมบอย โอ้ สนุกสนานกันใหญ่นะ เสียงเพลง เปิดเพลงดัง ลั่นเรือด้านแม่น้ำเลย อ่ะ มาดูด้านนี้ดีกว่านะครับบอย นี่เป็นไงโอ้โห ตอนนี้ ทำเป็นแสงสีแล้วนะครับท่านผู้ชมสวยมาก ว้าว เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเนาะเดี๋ยวให้ บอยเขมรดูนะ ก็บอกว่า10 ปีจะตามเมืองไทยทันเนาะ เอาแค่เครื่องเล่นตรงนั้นให้ได้ก่อนนะ สูงมากเลย นี่ฮะไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะ ว้าว สวยมากครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนกัน ว้าว สวยมาก โอ้โห สีแดงสีม่วงสีเขียวสีเหลืองมีหมดทุกสีเลย เอา โอ้โหนี่ บอยคง เห็นแล้วเนาะ ว่าเมืองไทยเขาขนาดไหนแล้ว สวยกว่าสนามบินเตโชนะ บอย ที่นี่ยังสวยกว่าสนามบินเตโช <laughs> สนามบินเตโชได้ข่าวว่า เที่ยวบิน ไม่ค่อยมีแล้วนี่นะ จะไปสู้อะไรไทยเขาได้นะ อันดับหนึ่งของโลกเที่ยวบินเยอะที่สุดใน อันดับหนึ่งของโลกคิดดูเอาประเทศไทยนะ คุณบอย โอ้โหนะบรรยากาศข้างบนยิ่ง ขึ้นมาก็ดูแบบสวยมาก นี่ไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาด้านบนดู เรือดินเนอร์ ของไทยวิ่งตลอดเลยนะดูนะ ดูบอยดูโอ้โหลำนั้นน่ะ สุดยอดมาก โอ้โหบอยเอ้ย ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะบอยรับรองว่าตะลึงแน่ ไม่อยากกลับเขมรแน่นอน นี่อีกลำหนึ่ง บอยเอ้ยมาดูเอา เมืองไทยสนุกสนานแค่ไหนมีความสุขแค่ไหนความปลอดภัยแค่ไหนนักท่องเที่ยวชื่นชอบแค่ไหนนะ ชาวต่างชาติทั้งนั้นเดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปนะบอยจะถ่ายนักท่องเที่ยวให้ดูต่างชาติอะ เยอะ จะบอกให้ นะ เขาไม่อวดนะ แต่มีทุกวันที่นี่นะ ดูสิ ดูครับบอย โหนู่นเอาให้บอยมันดู ถ่ายอ่ะบอยถ่ายมาให้ดูหน่อยนะเรือดินเนอร์ของเขมรอ่ะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า โอ้โหมีความสุขมากดู นี่เรียกว่าประเทศที่ นักท่องเที่ยวชื่นชอบมีความสุขสนุกสนาน ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะ บอย ถ้าประเทศบอยน่ะ ขอทานเยอะ ขนาดชาวต่างชาติกินไอติมยังไปแย่งเอาอ่ะคิดดูเอาไปแย่งกับมืออ่ะ อดอยากมาจากไหนเนาะ นี่ดูครับสุดยอดมากครับ ว้าว โอ้มีความสุขมากนะท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว โอ้โห นี่ฝรั่งยังแบบตะลึงเลยฮะ นี่ฝรั่งยังตะลึงเลยนะ ฝรั่งนั่งยืนแบบมองดูแบบสุดยอดมาก เมืองไทยนะ เอาเดี๋ยวบอยมาเห็นด้านบนเดี๋ยวพาบอยขึ้นด้านบนมั่งนะ นี่สาวเต้น TikTok เนาะ นี่เอาไปให้ไอ้บอยมันดู เดี๋ยวบอยไม่เชื่อเนาะ นี่เครื่องเล่นอ่ะสูง สูงมากบอย เขาสร้างกำลังเสร็จใกล้จะเสร็จแล้ว นะบอยมาดูเขมรมีไหมแบบนี้นะ นี่ เครื่องเล่นที่มหัศจรรย์นะ สร้างได้สุดยอดมากเลยอ่ะ โหดูบอยก็แล้วเขากำลังสร้างอยู่นะเนี่ยบอยสร้างเสร็จรับรอง ท่องเที่ยวเยอะมากนู่นสูงไป40-50 เมตรอ่ะเอ้ย โอ้น่าจะเลย คิดว่าตึกอ่ะน่าจะ40 ชั้นอ่ะ สูงมาก นี่ฝรั่งต่างชาติยังตะลึงนะฮะ ได้มาเห็นเมืองไทย ที่พัฒนาไปไกลมากแล้วนะฮะ นี่เป็นไง สวยมาก นี่เห็นไหมฝรั่งเขายังแบบ ติดตาติดใจเลย นะนี่เห็นไหมเขาไลฟ์สดไปด้วยฝรั่งอ่ะ เห็นไหมบอย นี่คือเมืองไทยเนาะไปเที่ยวไหนก็ปลอดภัย ไม่มีขอทานมาแย่งกับมือนะ สุดยอดมาก โอ้โหนี่ ดูไว้บอยดูไว้ สุดยอดไหมครับเมืองไทย โอ้โหนี่เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะ โดมตรงนี้เนาะ โอ้โหนี่ สวยมากครับ นี่บอยมาดูนี่บอย เดี๋ยวพาบอยมาดูนี่ เรือดินเนอร์นี่เห็นไหม มีความสุขขนาดไหนอ่ะ นี่ สุดยอดมากอะ ดู โอ้โห บอย เรือลำเดียวเนี่ยราคา300 ล้านบาท บอยเห็นไหม สุดยอดแค่ไหน นู่นเรือลำนู้นอีก ลำใหญ่ๆอย่างนั้นนะฮะ บรรยากาศดีมากวันนี้นะครับผมไม่ฝนไม่ตก โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอามาให้บอยดูเนาะ บอยเขมรนะ ถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวนะบอยนะ ที่เมืองไทยที่เที่ยวเยอะ นี่แค่เศษเสี้ยวหนึ่งแค่นั้นนะฮะแค่น้ำจิ้มนะ นี่ดูโอ้โห โดมตรงนี้ ติดตั้งแสงสีตะการตาแล้วนะครับ สวยมากเลย อ่ะยังไงบอยก็อย่าลืมมาดูนะฮะ ยินดีต้อนรับบอย โอ้โห นู่นนะสวยมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ